สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
หลังจากที่กรมทางหลวงและการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ยกเว้นการจัดเก็บค่าผ่านทางพิเศษซึ่งเดิมมีกำหนดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาที่ผ่านมา เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้สามารถสัญจรในช่วงที่เกิดอุทกภัยนั้นล่าสุดนะครับทางกระทรวงคมนาคมได้หารือร่วมกับกรมทางหลวงและการทางพิเศษแห่งประเทศไทยมีมติเห็นชอบให้ขยายเวลาการยกเลิกการจัดเก็บค่าผ่านทางด่วนทางพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดกรุงเทพชลบุรีสายใหม่และทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าบางปะอินบางพลีจากเดิมสิ้นสุดในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาออกไปเป็นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาแทน นอกจากนี้นะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยยังได้ขยายเวลายกเลิกการจัดเก็บค่าผ่านทางด่วนในเส้นทางพิเศษบุรพาวิถีบางนาชลบุรีทางหลวงพิเศษกาญจนาภิเษกช่วงบางพลีพระรามสองและทางพิเศษฉลองรัชช่วงอาจณรงค์รามอินทราลำลูกกาออกไปเป็นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาเช่นกันครับสำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ